ก็มาสวัสดีกันก่อนนะครับ กับน้าทีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้มากันหลายคนนะ ก็จะมีพี่ยา มีปิยะ มีน้าหนึ่งครับ แล้วก็น้าชัยมากันเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็แยกย้ายกันไปลงหมายแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเฝ้ากันดูนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรขึ้นมาให้เรายิงกันบ้างนะ ปลานิลนะครับปลานิล แต่เช้าเลยครับปลานิลสายสวยอยู่ครับ ตัวแรกแต้มแรกมาแล้วครับ เพื่อนขี้เถ้ามาเลย ครับผมสายสวยเลยครับ จะมีปลานิลนะครับผมเจอปลานิล ทีเจอปลานิลจะลองยิงดู ครับผม ยิงไปแล้วครับ สายวิ่งแล้วนะครับ โดนด้วยนะครับ โดนแล้ว นี่ครับผม ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เข้าสองตัวแล้วครับ โดนนะครับโดนแล้ว เป็นนิลใหญ่ครับ นะครับผมโดนหลังขาดเลยครับ ตายเลยครับหงายท้องเลย ยี่สกนะครับน่าจะยี่สกครับ ตัวแดงโล่เลยวิ่งครับ โอ้โหโอ้โหวิ่งแรงเลยครับ โอ้โหแรงเลยครับ วิ่งตามกันมาสามตัว ยี่สกจริงนะครับ โอ้โห ไซส์สวยนะครับ ตามมาสามตัวนะครับผม วิ่งยี่สกยี่สก เก็บปลากัน โดนนะครับโดนโดนโดน อันนี้ โดนโดนโดนไอช่อนใหญ่ได้แล้วครับ ได้ช็อตแล้ววันนี้นึกว่าจะไม่โดนไอช่อน มายังไงไม่รู้นะ โอ้โห เข้าพอดีเลยครับ นึกว่าวันนี้จะไม่โดนไอช่อนซะแล้ว อยู่ๆก็โผล่มาต่อหน้าต่อตา โดนนะครับ สลิดสลิด ไซส์ใหญ่ครับ เริ่ม
เปิดแสง
หืม
ลืมเปิดจุด เนี่ย
ฮะเอาเหรอจริงพูดจริงเหรอเนี่ย
ฮะ
ว่าพูดเล่น
มันหลุดเนี่ย
ว่าพูดเล่น โหอยู่บนน้ำด้วย
โอ้ย ไม่เอาช็อตเนี้ยพี่
เออเอาหลุดไปเลย
ตัวใหญ่ด้วย ฮะ
หลุดไปเลย
หลุดด้วย
เออ
โอ้ช่างมัน
โดนอะไรวะ ช่างมันใช่ปะโอเค
เฮ้ย เออเสียงยังอยู่
เฮ้ยมายังไงวะเนี่ย
อืมฮะ
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ยไฟอย่างเงี้ย
มีมันมีไซส์นี้มี
เป็นโลครับเป็นโล
บอกว่ายิงเย็นมันไม่เข้าอยู่ดี ไงเรา
อืม โอ้โหยิงไปได้ยังไงนะยิงตรงนี้
ฮะ
ยิงไปได้ยังไงยิงตรงนี้
ก็ยังว่าอยู่
ดูด้วยเนี่ย
ยอดเลย
ก็วันนี้กลับบ้านกันก่อนนะครับผม ยิงปลากับน้าทีมาสนุกกันครับได้ขนาดนี้ นะครับเพื่อนร่วมทริปมาวันนี้ ครับผมพี่ยา <laughs> กลับบ้านก่อนนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ